เสียชีพ อย่าเสียสัตย์ คือคำขวัญของลูกเสือไทย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชทานไว้แก่กองลูกเสือไทย ลูกเสือในประเทศไทยเกิดขึ้นเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระชนมายุได้ 13 พรรษา ได้เสด็จไปทรงศึกษาณประเทศอังกฤษทวีปยุโรป ระหว่างที่ทรงศึกษาอยู่นั้น ได้ทรงทราบเรื่องการสู้รบเพื่อรักษาเมืองมาฟิคิงของลอร์ดเบเดนโพเอล ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งลูกเสือครั้งแรกของโลกที่ประเทศอังกฤษ ในปีพุทธศักราช 2450 เมื่อพระองค์เสด็จนิวัตสู่ประเทศไทย จึงได้ทรงจัดตั้งกองเสือป่าขึ้น เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2454 มีจุดมุ่งหมายเพื่อฝึกหัดให้ข้าราชการและพลเรือน ได้เรียนรู้วิชาทหาร เพื่อเป็นคุณประโยชน์ต่อบ้านเมือง รู้จักระเบียบวินัย มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ต่อจากนั้นอีก 2 เดือนก็ได้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยขึ้น เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2454 ด้วยทรงมีพระราชปรารภว่า เมื่อฝึกผู้ใหญ่เป็นเสือป่าเพื่อเตรียมพร้อมในการช่วยเหลือชาติบ้านเมืองแล้ว เห็นควรที่จะมีการฝึกเด็กชายประถมวัยให้มีความรู้ทางเสือป่าด้วย เมื่อเติบโตขึ้นจะได้รู้จักหน้าที่และประพฤติตนให้เป็นประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง